สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึง Spotlight Hour นะครับ หรือว่าชั่วโมง Spotlight ซึ่งจะมีทุกวันอังคารนะฮะ เวลา หกโมง ถึง หนึ่งทุ่มนะครับ จะปล่อยโปเกมอนมา หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับถึงคิวของ Drifloon นะฮะหรือว่าฟูวันเต้นั่นเองนะครับ ก็เป็นโปเกมอนผีนะครับ Drifloon เนี่ยมาจาก น่าจะมาจากคำว่า Drift กับบอลลูนนะครับ อ่าฟูวันเต้ก็ไม่แน่ใจนะครับภาษาญี่ปุ่นนะฮะนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ยป่ะ <laughs> นะครับ แล้วเจ้า Drifloon นะฮะวันนี้หกโมงถึงหนึ่งทุ่มจะปล่อยออกมาเยอะเป็นพิเศษนะครับ ก็จะเกิดทั่วไปเลยนะครับ จะเกิดทั่วไปเลย ก็อาจจะตามหากันหน่อยนะที่ออกมาแนะนำตัวนี้เพราะว่านะครับ ร่างที่สองของเขานะครับ ก็คือ Drifblim นะครับ หรือว่าเจ้าบอลลูนเนี่ยนะครับ อ่าเป็นโปเกมอนผีนะครับ ผีบิน นะครับ ใช้งานได้ดีนะฮะเจ้า Drifblim หรือว่าฟูวาไลท์เนี่ยนะครับ ก็ใช้งานได้ดีในใน ในการ พี วี พี นะครับ ทั้งสองลีกเลยนะครับ ก็คือทั้ง ลีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ และลีก สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ Drifblim เนี่ยครับร่างสองของฟูวันเต้เนี่ยนะครับฟูวาไลท์เนี่ยนะครับ เป็นร่างสองของฟูวันเต้นะครับ ก็ตัวมันเป็นผีนะครับ แล้วก็บินนะครับ ผีบินนะฮะเพราะฉะนั้นตัวมันจะแพ้ธาตุนะครับ แพ้ธาตุของธาตุมืดนะครับ อ่าเจออะไรอ่ะ เจอธาตุมืดนะอย่างวีมืดเนี่ยหนีเลยนะครับ ถ้าหนีไม่ได้ก็ไม่รอดครับ <laughs> วีมืดปล่อยเร็วด้วยนะครับทำไมถึงแนะนำเป็นฟูวาไลท์นะครับ ที่ออกมาให้เก็บกันเพราะว่าตัวมันเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะตีไม่แรงนะครับ ตีไม่แรง แต่มีความอึดสูงมากนะครับ อึดสูงจริงๆนะฮะอึดมากๆนะครับ ถ้าไม่แพ้ท่านะ อ่า อ่าท่าที่แพ้นะครับ ก็อย่างเมื่อกี้บอกนะฮะก็มีท่ามืดนะครับ Electric นะฮะเนื่องจากมันเป็นบินนะครับ แพ้ผีด้วยกันเองนะครับ ก็ผีด้วยกันเองก็อย่างอะไรอ่ะ เอ่อมาโรวักอารูล่าอย่างเงี้ยนะครับ เจอหนาวเลยนะครับ แล้วก็แพ้น้ำแข็งนะฮะแพ้น้ำแข็งก็อาจจะเจอไอซ์ ไอซ์อะไรล่ะ Ice Beam ใช่ไหม Ice Beam ของ ของอ่าอซูมาริวอย่างเงี้ยนะครับแพ้หินนะครับแพ้หินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเจอโปเกมอนที่มีท่าพวกนี้นะฮะ ก็อาจจะต้องใช้เกราะนะครับ แต่นะครับเขาก็ทนท่าเช่นกันนะครับเขาจะทนท่าต่อสู้นะครับทนแมลงนะครับ ทนดินนะฮะดินนี่โอ้โห ผมเคยปล่อยผิดทีนึงนะฮะ ปล่อยปุ้งเข้าไปนะฮะ ลดนิดเดียว <laughs> นะครับแล้วก็ท่า normal นะฮะจะทนมากเลยนะครับ แล้วก็ท่าพืชนะฮะแล้ว พืชและพิษนะฮะจะทนได้ นะฮะก็เจอพวกอะไร ไอ วี ซออะไรพวกนี้ได้อยู่นะครับ ทั้งสองลีกนะฮะตัวนี้ลงได้ทั้งสองลีกก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย กับ สองพันห้าร้อย นะครับ อ่าฟูวาไรนะครับท่าแรกผมแนะนำเป็น Hack นะครับ ท่านี้จะเก็บ Energy ได้ไวที่สุดในของของธาตุธาตุผีละ นะครับ แล้วก็ Icy Wind นะครับเป็นท่าชาร์จนะครับและ Shadow Ball นะครับ Icy Wind เนี่ยนะครับเป็นท่าที่แบบโอ้โคตรน่ารำคาญแล้วก็ น่าหงุดหงิดที่สุดแล้วครับเพราะว่า Icy Wind นะฮะเนื่องจากตัวโปเกมอนไอ้ฟูวาไรเนี่ยเก็บ เก็บ Energy ได้ไวใช่ไหมครับ Icy Wind เนี่ยนะครับเมื่อเราโจมตีใส่คู่ต่อสู้นะฮะจะลด นะฮะพลังโจมตีของท่าของคู่ต่อสู้ลงไปอีกนะครับ คิดดูว่าปล่อย Icy Wind สามรอบเนี่ยนะครับ ขนาดท่าที่ว่าแพ้ๆเนี่ยนะครับยังลดลงไปได้เยอะเลยนะครับ ลดลงไปได้เยอะเลยนะฮะ ก็ แนะนำเป็นท่าแรกเป็นท่า Hack นะฮะท่าสองเป็น Icy Wind นะฮะท่านี้เด็ดจริงๆนะฮะส่วนท่าที่สองเป็น Shadow Ball นะฮะถ้ามีโอกาสปล่อยก็ Shadow Ball เป็นท่าที่แรงอยู่แล้ว นะครับผมประมาณนี้ครับผมก็วันนี้เก็บให้ได้เยอะๆนะครับผม ลงได้ทั้งลีก หนึ่งพันห้าร้อย และ สองพันห้าร้อย นะครับวันนี้หกโมงเย็นนะครับจนถึงหนึ่งทุ่ม นะฮะจะออกมาให้เก็บกันเยอะเลยนะครับก็ขอให้เฮ้ยแล้วอย่าลืมนะฮะมี shiny ด้วยนะครับ ฟูวันเต้มี shiny นะฮะมี shiny นะครับเพราะฉะนั้น คลิปนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วกด subscription กันด้วยนะครับโอ้เห็นหลายคนมาดูแล้วก็ ไม่เห็น subscription ไว้เลยนะครับ เราจะลงข้อมูลที่ที่เป็นประโยชน์นะครับกับ กับเทรนเนอร์นะครับโปเกมอนโกทุกคนเลย นะฮะ อย่างการแนะนำตัวนะครับท่าและธาตุอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอย่างนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะฮะกด subscription ให้กันหน่อยนะฮะแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถ้าไหนผมพลาดไปแนะนำติชมนะฮะคอมเมนต์กันมาได้ นะครับผมโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ นะฮะเย็นนี้เย็นนี้ก่อนนะฮะขอให้ทุกคนได้ โปเกมอนนะฮะฟูวันเต้ shiny ไอ วี ร้อยกันทุกคนเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ